Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับกับเกม Jurassic World The Game Season สองนะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะในค่ำคืนที่ลีกก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผมในเวลาสองทุ่มนะอ่าตอนนี้ก็สองทุ่มกับสี่นาทีนะพี่ก็ได้ทำการแบบว่าตีไล่ขวดแบบจัดๆเลยนะแล้วก็ในช่องของพี่ก็มีอีเวนต์นะครับนั่นก็คือถ้าพี่ไล่ทันก็ให้กดหนึ่งนะครับแต่ถ้าพี่อดแดกให้กดสองนะครับก็ได้มีเพื่อนๆแล้วก็พี่น้องหลายๆคนเลยนะครับได้คอมเมนต์กันมามากมายเลยนะครับว่าอ่ากดสอง <laughs> ว่าผมจะอดแดกนะครับผมอ่านี่ลีกก็จบลงไปแล้วนะแต่ว่าถ้าผมออกจากหน้านี้ไปนะครับผมก็จะรับการ์ดนะครับแล้วเราไปลุ้นกันว่าผมจะได้การ์ดอะไรนะครับผม <laughs> เอ้ยแม่ก็ตื่นเต้นเลยทีเดียวว่าตื่นเต้นพูดได้ง่ายว่าตื่นเต้นทั้งคนเดาแล้วก็ตื่นเต้นทั้งตัวผมเองนะครับอ่า จะอดแดกหรือไม่พวกคุณจะทายกันถูกหรือไม่อ่ะไปลุ้นกันดีกว่าอ่ะให้เวลาห้าวินาทีนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งออกไปเลยวู้ <laughs> ผมก็อยู่แล้ว Dominator นะครับผมวู้ <laughs> ห่างกันเกือบเจ็ดร้อยแล้วผมโอ้โหรวดเดียว <laughs> เกือบไม่ทันเวลาเนี่ยโอ้เลยไม่ได้ไม่ได้อัดเอาไว้เลยอะคิดดู <laughs> อ่ะก็ดีใจกับคนที่ตอบถูกด้วยนะครับแล้วก็เสียใจด้วยกับคนที่ตอบไม่ถูกนะครับผม <laughs> นี่พวกคุณคิดว่าไดโนเสาร์ผมไม่แข็งแกร่งใช่ไหมคิดว่าจะไล่ไม่ทันใช่ไหมพวกคุณคิดผิดแล้ว <laughs> เอ้ยให้มันได้อย่างเงี้ยให้มันรู้ซะบ้างว่าใครมันแข็งแกร่งนะครับ <laughs> อ้าวปาด โอ้โห ไม่ได้แบงค์เขียวเลยทีเดียว น่าเจ็บใจจัดๆเลยทีเดียวอุตส่าห์ไล่กวดแทบตายแบงค์เขียวก็ไม่ได้นะครับอ่ามาแล้วนะครับ PANTHERA วู้ฮู้สองใบเลย อาซัมพันสามนะผมวู้แล้วก็ไม่ปลดล็อกนะครับอ่าลีกนี้ไม่ได้ปลดล็อกนะครับผม <laughs> เอ้ยเกือบไม่ทันเลยทีเดียวชีวิตจิตใจเรียกว่าโอ้โห <laughs> มันได้อย่างงี้เดี๋ยวคิดดูอ่ะไม่มีเวลาอัดเลยทีเดียวนะครับอ่าก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะอ่ะเรามาเล่นอย่างอื่นกันดีกว่ามั้ง <laughs> ไหนๆเวลาก็เหลือเพียบเลยนะอ่ะมาเรามาเริ่มอะไรกันดีฝ่าเฮ้ยเล่นแพ็คสัตว์น้ำกันบ้างดีฝ่านะไม่ได้เล่นแพ็คนะสัตว์น้ำหลายวันแล้วนะครับเฮ้ยหรือว่าเราจะเล่นเพเลอซอดีวะ อุ้ยไม่ได้เลยอะไดโนเสาร์บาดเจ็บล้มตายหมดเลยอะ <laughs> เออเพเลอซอไม่เหลือเลยนะครับดูคิดดูไม่ได้ว่ะไม่ได้จริงๆว่ะเฮ้ย แต่ฝั่งหนูมีแต่น้ำหมดเลยนะ <laughs> ฝั่งนู้นมีแต่น้ำหมดเลยนะ ก็น่าดวลเดือดเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าโอ้โหไม่ไม่ไหวว่ะผมว่า damage ผมน้อยเกินไปนะอ่ะเอาสัตว์น้ำดีกว่านะเช้าๆนะครับ <laughs> มาเล่นน้ำกันหน่อยดีฟ้าไหนๆก็ไหนๆนะครับสี่ยกนะครับผมอ่าอุ้ย สามพันห้าเลยเหรอเลเวลแปดสิบห้า ดาโก้นี่เลเวลร้อยหกสิบเอ็ดเหรอโอ้โหบ้าชิบหายเลยแต่ละตัวนะครับ อุ้ยถ้าไม่มี damage นี่โคตรไม่ได้ว่ะ อันตรายจ้าดจ้าดเลยทีเดียวอ่าเราเราเราต้องมีตัวที่แบบว่ามีมีเลือดก่อนว่ะอ่าต้องมีเลือดก่อนนะแล้วก็ยังไงมันไม่เปลี่ยนตัวอยู่แล้วผมรู้ <laughs> มันบอกว่ามันจะเปลี่ยนตัวทำไมอ่ะอ่าเอาสามร้อยอ่าไปล้มสามร้อยเป็นห้าร้อยใช่ไหมอ่า <laughs> ไม่ถึงไหม ไม่ถึงไม่ถึงกับห้าร้อยนะครับแต่ไม่ถึงนะครับอืมมัน มันไม่ได้ว่ะอาการนี้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ วิมันไม่ได้ว่ะผมว่าอย่างนี้มันไม่ได้นะผมว่ามันต้องอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้นะครับโอเค แค่นี้ก็ได้แล้วแหละไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะบ้านเลย <laughs> มาขอดู damage ชัดๆหน่อยแล้วกัน โอ้ยหกร้อยกับเจ็ดร้อยสบาย <laughs> อ่าเปลี่ยนตัวไหมมัน ผมว่ามันมันมันไม่เปลี่ยนจิตใจมันไม่ได้อะ มันต้องกลัวเราหน่อยๆอ่ะเอาเอากันจริงๆนะ <laughs> บอกเลยก็มันเล่นเอามาธาตุเดียวนะครับ เฮ้ยเห็นไหมบอกแล้วมันต้องกลัวเราหน่อยๆนะอ่าป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงก็รอดนะครับมา อ่าแน่ป้องกันสอง <laughs> ยังไงแกก็ไม่กล้าวิ่งใส่ฉลามอย่างง่ายๆหรอกใช่ไหมเฮ้ยเราไม่ได้เอาฉลามมาหมดเลยนะผมลืมไปว่ะโอเคแล้วจะเป็นอีเวนต์ฉลามนะ <laughs> มา ยังดีใจไม่หายว่ะโหไม่ไม่คิดเลยว่าผมจะไล่ทันนะครับ <laughs> เกือบ โอ้โห ผมมีแต้มอยู่หกร้อย เอ่อตีจนได้พันสามอ่ะก็เกโดเนี่ยโอ้โหเจ็ดร้อยฝ่านะครับไล่แบบ สุดๆอ่ะลูกผีลูกคนเลยทีเดียวเอ่อโจมแม่งให้ตายไปเลยดีกว่าไหมมันไส้ขี้หน้านะอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โอ้โหได้แค่นี้เองเหรอแค่นี้ก็พอ <laughs> แค่นี้ก็พอ เราก็เห็นแล้วว่าเราแข็งแกร่งนี่เจอไปแปดร้อยเข้าไปเป็นไง <laughs> แกจะกล้าทำอะไรฉันล่ะทีนี้โดนก็แปดร้อยชิบหายแล้วโจมตีสามผมตายนะอือตรงนี้เก็บ stack ไว้เยอะๆก็ดีอ่ะ <laughs> มันเลยไม่กล้าโจมตีเลยอ่ะโอ้โหมันเหลือหนึ่งด้วยอ่ะบ้าที่สุดเลยอ่ะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่นะครับแล้วก็ อ่าเหลือเพื่อนเหลือเพื่อนเหลือเพื่อน เพราะว่าผมมั่นใจพี่เม็กมากนะครับพี่เม็กต้องล้มได้อย่างแน่นอนนี่ ตายไปอีกหนึ่ง <laughs> เออให้มันได้อย่างงี้โอ้ตัวนี้พันสี่เอง แต่ว่า damage มันเป็นพันเลยนะร้อยหกสิบเอ็ดนะครับดาโก้นะครับมาโจมตีสี่โอ้โหไม่กล้าเลยไม่กล้าเหลือหนึ่ง <laughs> อาการนี้ดูพี่เม็กนี่มีเจ็ดร้อยอ่ะโอ้โห เกือบจะ level max แล้วนะพี่เม็กกาโลดอนของผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็ หกร้อยเหลือสามร้อยสามหกโอ้ยสบายสบายดีบอสบายดีบอมา เฮ้ยหกร้อยนี่จะตายไหม <laughs> ก็มีเปอร์เซ็นต์นะอุ้ยไม่ถึงหรอกไม่ถึงแปดร้อยเจ็ดสิบสองหรอกเต็มที่ก็แปดร้อยหน่อยๆมา <laughs> อุ้ยไม่ถึงแปดร้อยหรอกเป็นไปไม่ได้เต็มที่ก็เจ็ดร้อยโอ้ยโจมตีหนึ่งเองอะ โอ้โหดูถูกเรามากเลยเนี่ยคิดว่าเก็บ stack ไว้แค่นั้นแล้วฉันจะเอาชนะแกไม่ได้ใช่ไหมแกคิดผิดแล้ว นี่เมกาโลดอนเลยนะไฟตายซะอย่าอยู่เลยบินขึ้นไป โอ้โห ลีลาจะจัดเลยทีเดียวอุ้ยจะกลับตัวมาแล้วนะครับ โอ้โหมา speed ตาย <laughs> เรื่องจริงก่อนนี่มึงไปนานแล้วเราเห็นมึงอย่างเงี้ย โอเค ชนะแล้วนะจ๊ะวู้ฮู้ ยกแรกก็ผ่านไปด้วยดี <laughs> หูได้ห้าสิบเลยทีเดียวอ่ะโอ้โหไม่ต้องพูดอ่ะมันโอ้โหลำบากลำบนเกิดเป็นคนอย่างนี้ <laughs> เอ้ยแล้วเราจะทำยังไงดีวะเนี่ยเอ้ยเราไม่มี เรามีธาตุกระดองที่แข็งแกร่งวะ เอาเลือดเยอะๆอ่าเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันเปลี่ยนมาอุ้ยเปลี่ยนมานี่เรา เราซัมเมาเลยนะเราตายเลยนะมันเปลี่ยนมา <laughs> เฮ้ยแต่ช่างมันแค่นี้เองไม่เท่าไหร่ตัวนี้สู้ได้อยู่แล้วล่ะแข็งแกร่งจัดๆต้องมีน้ำสินะน้ำที่แม่งมี damage ด้วยมันต้อง สองพันหนึ่งนะ ต้องน้ำที่มี damage อ่ะสามร้อยหกสิบห้านี่รู้ผมรู้สึกว่ามันน้อยมากเลยนะ <laughs> สามร้อยหกสิบห้านี่มันน้อยมากเลยนะมันไม่ได้ว่ะผมว่าต้องเอาจริงกันหน่อยว่ะถ้าไม่เอาจริงกันหน่อยนี่สงสัยจะล้มยากว่ะโอเคแล้วก็เอ่อพันห้ากับพันแปดโอ้ยสบายพันห้าพันแปดไม่ต้องพูดถึงเอาตัวนี้ไปก็ได้นะครับมีสี่ร้อยฝ่าโอเคเดี๋ยวจำสุดๆแล้วล่ะพอน่าจะล้มได้อยู่นะ <laughs> คงไม่ยากเท่าไหร่เลย ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเลือกใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าสัตว์น้ำผมเริ่มพอมีเยอะเหมือนกัน <laughs> มาเลยห้าร้อยใช่ไหมป้องกันหนึ่งไว้ก่อนเดี๋ยวให้บ้านนั้นเปลี่ยนมายับผมตายห่าทันทีนะครับมาเปลี่ยนแน่นอนเปลี่ยนชัวร์ <laughs> เปลี่ยนนะครับโอเคโอ้โหมีพันห้าเลยอ่ะเห็นไหม อยากได้ตัวนี้มากเลยผมยังไม่ได้เลยนะครับต้อง ทำการ ไฮสบิดขั้นสูงสุดทีเดียวถึงจะได้มานะครับชิบหายแล้วเนี่ยกลัวอย่างเงี้ยมันไม่โจมตีนะครับ เออเราเลยเก็บ stack ไม่ได้โจมตีสามชิบหายแล้ว ต่ำผมเอาตัวนี้มาเลือดน้อยเกินไปว่ะ ความจริงต้องรับ damage ได้สักทีนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัว ก็พอไหวอยู่หนึ่งสอง อันตรายจัดๆเลยสามแล้วตัวที่หลังตัวที่เหลือนี่เรียกว่าไม่มีไอ้นี่เลยนะถ้าเราป้องกันสองเรายังรับ damage ได้ทีนึงนะป้องกันสอง <laughs> ป้องกันสองดีกว่า มันเล่น deck เร็วเราเล่น deck ยืดเยื้อโอเค มันเป็นสูตรของผมนะครับต้องยืดต้องยืดเกมว่ะถ้าไม่ยืดเกมไม่ได้ <laughs> ปากมันฟ้างมากเลยอ่ะโมซาซอ gen สองนะครับโมซาซอซัสนะครับ อ่ายืดเกมเขาเรียกเทคนิคในการยืดเกมนะครับอุ้ยมันมีเจ็ดเลยอ่ะ ชิบหายจัดๆเลยทีเดียว <laughs> โจมตีหกนึกแล้วเชียวอ่าโอ้โหมีปากใหญ่ซะปากกระแทกซะงั้นนะครับไปซะแล้วมา <laughs> ฉันจะจัดการ แกคิดเลยว่าแกจะเอาชนะฉันได้ง่ายๆโจมตีหนึ่งโจมตีสองอุ้ย damage น้อยเกินไป <laughs> โจมตีสามโจมตีสี่เลยอ่ะผมต้องโจมตีสี่เลยนะครับไอตัวนี้ห้าร้อยใช่ไหมรับ damage ได้สองทีนะครับอ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามนะเผื่อมันเหลือตัวหลังนะครับอันน่าจิตใจไม่มาดมั่นนะแซ่นี่นะฮะเรียบร้อยไอ้หมูสาสอเฮ้ย ตัวนี้เลเวลนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวนะครับมีไอพลังงานความแค้นออกจากตัวเลยทีเดียวชิบหายแล้ว อันตรายมากเลยเนี่ย มันจะป้องกันสี่ป่ะเนี่ย มีประเด็นนะถ้ามันป้องกันสี่ผมแพ้นะเนี่ย อ่าผมป้องกันห้าไปก่อน อ่าแน่ <laughs> แกคิดว่าแกจะล้มฉันได้ใช่ไหมได้สิชิบหายแล้วลูกที่โจมตีก็ดีอ่ะ ไม่ตายนะครับผมยังเหลือเลือดหน่อยนึง <laughs> แค่ทำให้ตกใจเฉยๆเท่านั้นบินขึ้นไปแล้วนะครับใส่ลงมา ว้าตุบ อ่าพูดเยอะไปหน่อยสำลักน้ำลายตัวเองนะครับตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> เออมันได้อย่างงี้ดิเออโถ่เอ้ยตับเรียบร้อยเออ <laughs> อะไรจะง่ายขนาดนี้ไม่มี <laughs> ฉันคำนวณมาหมดแล้วยังไงล่ะพวกนายโอ้โหอ่ะหมุนเข้าไป <laughs> หมุนจัดๆทีเดียวเออสำลักน้ำลายตัวเองไม่เลิก <laughs> ให้มันได้อย่างนี้เซ่อ่ะก็เข้าสู่ยกที่สามแล้วนะครับผมอ่า มาเดี๋ยวจัดกันเดือดๆไปเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้ามันจะเล่นอย่างนี้เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับแล้วก็อุ้ยมันมีในนี่อ่ะเมกาชิรอนด้วยอ่ะ ชิบหายอันตรายเดือดจัดเลยทีเดียวนะผมก็จะเอาตัว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเต่าดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่าชอบตัวนี้นะ <laughs> แล้วก็อ่า เงียบๆต้องมีน้ำสักตัวหนึ่งเอาเมกาชิรอนไปเล่นมั่งดีกว่ามันเลเวลแปดผมเลเวลสิบนะครับเอ้ย อันตรายเหมือนกันนะดูจากอาการนะครับ เฮ้ยไม่เอาความสูสีไม่เอาดีกว่าเอาตัวนี้ไปดีกว่านะครับ <laughs> ไม่เอาแล้วไม่อยากสูสีแล้วนะครับอยากจะชนะแล้วนะครับแล้วก็อยากจะนอนแล้วง่วง <laughs> กินยาเข้าไปนะครับรู้สึกแย่จัดๆเลยทีเดียวตอนนี้อ่าเจ็ดร้อยยังไงผมไม่ตาย ไม่ได้แกล้งนะแต่ว่าโทษทีว่ะของกูมีแต่ตัวแข็งแกร่งอะ <laughs> มาเลยใส่เข้ามา อือหือหนึ่งพันน่ะ โจมตีหนึ่ง คิดถูกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ แกกล้าโจมตีชั้นหนึ่งเลยใช่ไหม โอ้โห จัดว่าให้โจมตีที <laughs> เป็นคนซาดิสไงชอบความเจ็บปวดชอบความรุนแรงไงมา อุ้ยไม่กล้าโจมตีอ่ะใจมันไม่ได้ไงโอ้โหเอ้ยอุตส่าห์จะ ให้โจมตีสักทีหนึ่งมันก็ไม่เอานะผมจะทำยังไงดีวะเนี่ยอ่าต้องป้องกันไหม อ่าผมจะป้องกันหนึ่งสองสองสามแล้วกันแล้วก็เหลือไว้สองนะครับตายเป็นตายอันนะ ป้องกันหนึ่งชิบหายแล้วมี stack สี่เลยนะครับ <laughs> มา โจมมาสักทีอะนั่นไงเห็นไหมเดาทางถูกไปหมดอะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลออกมานี่รู้สึก top form จะจัดแต่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับอ่าเปลี่ยนตัวสิครับนั่น <laughs> โจมตีหนึ่งแล้วก็โจมตีสองวิพอเลยอะลุงเงี้ยวออกมาใช้นานแล้วอะ ไปเล่นเสี่ยงๆทำไมวะเนี่ยโอ้บ้าชิบหายเลยกู <laughs> เอื้อเรียบร้อยไปแล้วนะครับ <laughs> มาเลยมานับ มาเจอกันสักนิดหนึ่ง ยังไงนายก็ขนเลเวลมาเยอะแยะแล้วนี่ เฮ้ยโจมตีเลยโชว์ความแข็งแกร่ง มันต้องล้มได้ดิระดับเราโถ่เอ้ยโจมตีมันไปมั่วๆซั่วๆมันก็ตายอยู่ดีอะ <laughs> ตายจริงๆด้วยว่ะโอเค เรียบร้อยโอ้ยไม่ตายเหลือร้อยห้า <laughs> โอ้ยก็นึกว่ามันจะตายว่ามันไม่ตายนะครับชิบหายแล้วโดนแน่ๆจัดๆเลยทีเดียวโจมตีห้าเลยนะผมล่วงสิครับอาการนี้จะอยู่ไหวอะเออ เออให้มันได้อย่างนี้เอา นี่มันตัวสุดยอดทั้งนั้นเลยเนี่ยตัวเลือดเยอะปะทะเลือดเยอะเลย ไม่ธรรมดาเลยนะเอ้ยตะกี้มันโจมตีผมเท่าไหร่มันโจมตีหมดแม็กก็แบบโอ้ยหมดแม็กมั้งช่างมันนะ ยังไงก็ชนะอยู่ดีอะเพราะเราแข็งแกร่งยังไงล่ะนี่นะเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ประมาทหรอกนะแต่ก็ก็พูดเหมือนประมาทอะแต่ไม่ประมาทหรอกนะเพราะว่าพยายามพยายามแบบไอ้นั้นอยู่ ปรับอารมณ์อยู่ <laughs> พลังควบคุมสติอารมณ์อยู่ครับเอ้ยตายไปแล้วป่าแมวน้ำกู <laughs> แกคิดเลย ว่าถ้าแกมีทรัพยากรแค่นี้แกจะมาสู้ legend ระดับสามของฉันได้ไม่มีทางตายซะ ความเดือดแค้นมันเกิดก่อนในจิตใจ ดีดหน้าก็ให้เรียบร้อยตาถลนออกมาเลยทีเดียวมันก็ถลนออกมาอยู่แล้ว <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้สิอ่านี่ผมเล่นต่อเนื่องมาเนี่ยเกมนี้นี่ผมผมเล่นมาสามชั่วโมงแล้วนะครับยังไม่ได้หยุดเลย <laughs> เชื่อไหมผมเล่นมาสามชั่วโมงแล้วนะครับยังไม่ได้หยุดเลยนะโอ้โหบ้าชิบหายเลยทีเดียวก็ ช่วยไม่ได้อะก็ เวลาว่างมึงก็ไม่ตีลีกนี่ <laughs> มันเป็นเนี่ยซะอย่างเงี้ยนะครับเออจะเรียกว่าผมประมาทไม่ไม่ได้ประมาท เพราะว่าคนแข็งแกร่งไม่จำเป็นต้องประมาทก็ได้ <laughs> เอาตัวนี้ไปนะครับโอ้โห damage มันต้องเยอะๆหน่อยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวน้อยหน้านะครับอ่ะไปเลย รีบแล้วพยายามรีบเลยทีเดียว <laughs> เออไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะครับมาเลยอ่าต้องต้องทำอะไรไหม หกร้อยอุ้ยทำทำยังไงก็ไม่ตายอาการนี้ Dungeon of Tears เรา นี่อุตส่าห์แบบว่าไปออกเหล็กมาเลยทีเดียว <laughs> ทำชุดเกราะมาเต็มตัวอุ้ยโดนสองเองฮาฟฟี่เลเวลหกสิบสองนะฮาฟฟี่นี่ สวนเลยดีกว่าไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันไม่เปลี่ยนตัวใช่ไหมไม่ได้เราต้องหลอกล่อให้มันเปลี่ยนตัวนะครับเราก็จะ ป้องกันหนึ่งป้องกันหนึ่งดีกว่าอ่ะป้องกันหนึ่งแล้วก็เหลือไว้สอง ยังไงหลอกล่อมันไว้ก่อน <laughs> แล้วมันจะไม่ยอมเปลี่ยนตัวยังไงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดวลเดือดก็ได้มา เออซึมผมไม่ตายนะครับโอเค ไม่อยากเปลี่ยนตัวใช่ไหมได้ จัดไป <laughs> ไอ้มันรู้ว่านะน่านน้ำแห่งนี้ใครเป็นแข็งแกร่งที่สุด นายจะได้รู้ตายซะ ไม่นะไม่เปลี่ยนตัวก็ไม่ใช่ปัญหาโอเค <laughs> โอ้โหหน้าโหดมาเลยทีเดียว <laughs> เฮ้ยจริงผมป้องกันก็ได้นะเนี่ย อุ้ยบ้าจริงเลยทำไมผมไม่ป้องกันเนี่ยเออ ตายนะผม อ่ะเมื่อมันไม่เปลี่ยนตัวมา ผมก็จะเปลี่ยนตัวกลับไปหามัน <laughs> เปลี่ยนตัวอสม โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเหลือไว้สองนะครับแต่เพื่อนไม่ได้ใช้ไม่ตายนี่แหละโอ้โห ไม่เท่ไม่เท่เลยตายแล้ว ตัวชอบผมไม่ได้ใช้ไม่ตายด้วยอ่ะมาเลยอีดิตัส นายเล่นแต่แอบอยู่ข้างหลังเพื่อนใช่ไหม นายทำไมเป็นคนเอ้าโจมตีผมไม่ตายอ่ะดูดิเฮ้ย อาการนี้มันต้องสู้แล้วว่าไม่ได้แล้วว่าจริงๆผมโจมตีมันก็ได้เลยนะแต่ว่ามันไม่ตายหรอกเพราะว่า มันยังเหลือ stack อยู่นะมาเหลือ stack สองนะครับถ้าโจมตีหกเข้าสี่เฮ้ยเข้าสี่มันตายนะครับเนี่ยโอ้ยลูกนี้โจมตีก็ดีอ่ะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวใช้ใจแอนสฟิกนี่มันโจมตีโอเค <laughs> ตายด้วยใจแอนสฟิกโกกาแล้วเด้ออย่าอยู่เลย ตายซะ โอ้ยพี่หมึกนะแพ้ธาตุด้วยนะครับแต่ว่า ไม่นะ แข็งแกร่งยังไงล่ะ <laughs> คำตอบมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้อู้หน้าม่วงมาเลยทีเดียวทานอสใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ่า มันแน่ชัดเจนอยู่แล้วที่เราจะต้องได้การ์ดทองอีกใบหนึ่งตุ๊ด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 โอ้ยเลยกลุ่มการ์ดทองไปหมดเลยโอ้โห เอ้ยมันได้อย่างงี้สิโอ้โห ได้บายูลิสติดมาใบหนึ่งนะครับโอ้โหชิบหายจริงๆเลยทีเดียวบอกแล้วว่าจะใช้ปลาหมึกตอนสุดท้ายนะครับรู้งี้กูเปลี่ยนตัวมาโจมตีดีฟ่า <laughs> เอออะพอดีฝ่านะสำหรับค่ำคืนแห่งนี้นะผมคลิปนี้ผมก็จะไปลงเช้านะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยสำหรับคนที่กดสองนะครับ <laughs> คุณเดาผิดนะผมจะบอกให้นี่ อ่าไม่คิดเลยว่าพวกนายจะไม่เชื่อมั่นในตัวฉัน ฉันนี่มันแข็งแกร่งจน เรียกว่าเกินต้องเรียกว่าเกินฝ่าคนที่มีไดโนเสาร์ระดับเดียวกันจะแข็งแกร่งเท่านะครับไม่ <laughs> แต่ว่าไอ้ไอ้พวกที่เขาแข็งแกร่งที่แบบมีไดโนเสาร์แข็งแกร่งเลยอันนั้นเขาก็แข็งแกร่งของเขานะครับแต่ผมแข็งแกร่งในแบบว่าไดโนเสาร์ที่ในระดับเดียวกันไง <laughs> อ่ะพอจริงแล้วนะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับเพราะว่าก็โม้มาเยอะแล้วนะก็ขิงไปจัดๆเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าขิงแก่ๆเดี๋ยวจะมีคนหมั่นไส้ได้นะอาจจะกดไม่ชอบไม่ไลค์กันได้นะ <laughs> โอ้ให้มันได้อย่างนี้สิอ่ะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ